ค่ะ
บอกเลยว่าวันนี้กาแฟหนึ่งกล่องสองร้อยเก้าสิบบาทสอง อ่านี่นะครับปิดไปเลยอ้อมไปเลยครับ อันนี้ท่านแรกแล้วเนี่ยอยู่สุพรรณบุรีเนี่ยท่านแรกสุพรรณบุรีเลยครับพี่น้อง อ่าฮึบโอเคแล้วแม่ก็แปะอันนี้ใส่เลยแปะชื่อใส่เลย ลอกออกลอกออกอ่ะคุณพ่ออันนี้ต่อไป อันนี้เป็นกาแฟนะเนี่ยสั่งกาแฟสามกล่องใช่ไหมอันนี้อยู่อุดรหัวอุดรท่านี่ตัวนี้ตำบลหมากแข้งด้วย เว้ยอำเภอเมียงอ่ะคุณพ่อใส่ไปเลยใส่ทองเข้าไปเลยคุณพ่ออ่ะดูก่อนดูซิโชว์ในกล้องอ่ะมีไหม อ่า โอเคใส่เข้าไปเลยครับเป็นกาแฟดีนะครับขับถ่ายดีให้พี่น้องพูดเลยขับถ่ายบ่ให้ออกกินเลยพี่น้องใครจะรับพิมพ์รหัสเลยนะอาศัยเข้าไปที่ซีนมานี่ซีนเออซีนเข้าไปเลยซีนเข้าไปเลยร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องตอนนี้พิมพ์รหัสมาได้เลยนะครับ พิมพ์รหัสมาเลยเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆเลยครับตัวนี้คือขับถ่ายง่ายมากนะครับพี่น้องดูแลเรื่องลำไส้ห้องนี่แหละครับพี่น้องผู้ใดขับถ่ายยากเป็นกรดไหลย้อนเป็นหยังขี่บ่ค่อยออกบ่บ่ค่อยถือพี่น้องกินกาแฟกินโกโก้ตัวนี้ซอยได้เลยครับ อ่า ฮึบ ได้บอ ฮึบอ่าคุณแม่ฉีกติดเลยเอาทองใส่หรือยังอ่ะ โอเคอ่ะต่อไปเป็นอะไรเนี่ยอันนี้เป็นกาแฟเนาะเจ้าเมื่อกี้เนาะ อ่าแพ็คจริงเลยเนี่ยพี่จุนหันไปดูซิทีมแผนกแพ็คเราเนี่ยอ่า นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือทีมงานเบื้องหลังของเรานะครับเบื้องหลังของกาแฟนาริตะโกโก้นาริตะจัดส่งสินค้านะครับพี่น้องนี่เลยใครที่จะรับนะเรามีโปรซื้อสองกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องในราคาห้าร้อยแปดสิบบาทส่งให้ฟรีบัญชีธนาคารต้องข้างบนที่เราขึ้นให้นะครับต้องข้างบนที่เราขึ้นให้เท่านั้นนอกนั้นระวังโจรระวังมิจฉาชีพแอบแฝงเนี่ยทีมเอฟมีของเราก็ตอบกำลังตอบอย่างขมักเขม้นเร็วๆเลยนะนี่อ่าเห็นป่ะพี่น้องตอบอย่างขมักเขม้นเลยพิมพ์รหัสมาล่อเลยข่อยเลี้ยวบอตอนนี้ข่อยเลี้ยวแห้งอ่าใครจะรับให้พิมพ์เลยนะครับระหว่างโกโก้ ห <coughs> รือกาแฟ นะครับนี่คือโกโก้พี่น้องสองแถมหนึ่งสองแถมหนึ่งราคาพิเศษสุดๆอ่ะแม่มาติดทองอีกสี่เหลืออีกกี่รางวัลใส่ไปอีกอีกสามคนคุณพ่อ อ่ะอีกสามคนอีกสามคนอ่าอีกสามคน ใส่เข้าไปเลย เขาต้องฝากเอาแจกแม่ไม่ใช่เบิร์ดสองพันกว่ารางวัลพุ่นอ่ะเขาต้องแจกเบิร์ดเลยสองพันกว่ารางวัลให้ได้ดีแจกเบิร์ดนะพี่น้องเฮ้อ เฮ้อ มีเวลาแจกคะแนนเนี่ยเขาคือแจกเบิร์ดป๊าดเฮียอะไรเห็นป่ะเนี่ยหนึ่งกล่องมีสิบซองนะครับหนึ่งกล่องขอร้องมีสิบซองแต่ว่าสามกล่องกินได้หนึ่งเดือนเลยนะ เฮ้ยแจกอีกแล้วเนี่ย อันนี้แจกอีกพี่น้องแจกอีกแล้ว แจกอีกแล้วพี่น้องแจกอีกแล้วอืมแจกอีกแล้วมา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  สองพันรางวัลนี่แจกคักรวดอืม ขี่มังยองเขาก็แจกรวดใครที่สั่งซื้อตอนนี้มาเลยนะครับมาเลยมาเลย อ่ากอไก่ฟอฟันเท่ากับกอไก่ฟอฟันหนึ่งก็คือกาแฟหนึ่งชุดกอไก่กอไก่หนึ่งก็คือ โกโก้หนึ่งชุดอ่าพี่อุ้ยพี่อุ้ยพี่อุ้ยมาสีกช่วยหน่อยเร็วมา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 สีกซอยบอลหน่อยเร็ว เขาเขาผสมกันไปเลยระวังอันนี้ กาแฟมันช่วยเรื่องอะไร มันช่วยเรื่องอะไรหรอมันขับถ่ายดีพี่น้องมันบอกให้หิวเขากินแล้วน้ำหนักมันลงเออใครที่กลัวตัวเองผอมกลัวตัวเองจ่อยนะครับพี่น้องขอลองเลยว่าอย่ากินเด้อเพราะว่ากินแล้วมันจะ มันจะจ่อยโพดแหม ปาดอันนั้นอันนั้นสิบคนมานั่น อันนี้อีกสิบปาดอันนี้สิบคนอันนี้จะคนนี่แม่ก่อนแรกจะคนน่ะ สิบคนอันนี้อีกสิบปาด อ่ะมา มาขี่บองยองเขาเอาเลยมาขี่บองยองแจกนี่เขา อันนี้ใส่ใส่กล้องไหนกล้องไม่บ่ เอากล้องไม่เนี่ยเอากล้องมาใส่ใส่ใส่ไปเลยเนาะโอเคใส่นี่เลยครับ อ่า ใส่ไปเลย คือตอนนี้ กาแฟเราขายได้อยู่แล้วแต่ว่าความหมายคือคุณแม่แกอยากสัมมนาคุณ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงที่รับชมอยู่หน้าบ้านหน้าจอหน้าไลฟ์สดพี่น้องในราคาพิเศษแห้งพิเศษสุดๆในราคาเหลือเพียงแค่ ห้าร้อยแปดสิบบาทได้สามกล่องพี่น้องห้าร้อยแปดสิบบาทได้สามกล่องแม่ป้า ด เพียงไหนดี